สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมโอ้โหข่าวนี้ทำให้เด็กหงส์ทั่วโลกเนี่ยสะดุ้งกันเป็นแถบๆเลยนะครับผมเชสฟาเบกัสครับมองว่าเรือเนี่ยจะโหดกว่าเดิมนะครับหากคว้าตัวหลุยส์ดีอาร์ตตัวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลได้นะครับเชสฟาเบกัสอดีตมิดฟิลด์คนดังครับพูดถึงข่าวลือระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับหลุยส์ดีอาร์ตตัวรุกของลิเวอร์พูลนะว่าหากได้ร่วมงานกันจริงทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะยิ่งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมมีรายงานครับช่วงต้นสัปดาห์ว่าเรือใบเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอหกสิบล้านปอนด์ให้หงส์แดงครับเพื่อขอซื้อสตาร์วัยยี่สิบเจ็ดปีซึ่งทางเชสฟาเบกัสก็มองว่าจะเป็นการเสริมทีมที่ยอดเยี่ยมของแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนครับเอาตรงเลยนะครับผมซิตี้ไม่จำเป็นต้องมาดึงหลุยส์ดีอาร์ตนะครับเพราะว่าซิตี้เนี่ยก็เพิ่งได้นักเตะใหม่เชวินโยไปครับและอีกอย่างคือราคาแค่หกสิบล้านปอนด์เนี่ยลิเวอร์พูลไม่ขายอยู่แล้วครับหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยระดับหลุยส์ดีอาร์ตนี่เอาตรงเลยครับต้องแปดสิบล้านปอนด์บวกๆครับแค่หกสิบล้านยังไงหงแดงก็ปฏิเสธครับอ่ะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับวงการฟุตบอลมันก็ไม่แน่นะครับแล้วก็เมื่อถูกถามถึงครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้ชูถ้วยแชมป์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลนี้หรือไม่ทางเชสฟาเบกัสก็กล่าวว่าพวกเขาทำได้ไหมนั่นเหรอมันคือคำถามที่ไม่น่าถามเลยนะครับแน่นอนว่าพวกเขาสามารถทำได้ในแง่ของศักยภาพที่มีอยู่ณตอนนี้แต่ถ้าหากซิตี้ได้ทางด้านหลุยส์ดีอาร์ตมาอยู่ในทีมมีคนบอกเลยครับว่าหาทีมต้านซิตี้ยากครับอันนี้ก็เอาตรงเลยนะมันก็ถูกของเขานะครับถ้าหลุยส์ดีอาร์ตมาอยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่แอนบอกแล้วกองหลังคู่แข่งนี่สะเทือนทั้งลีกสะเทือนทั้งยุโรปแน่นอนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในวงการฟุตบอลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ